เมาท์เล่าข่าววันนี้นะคะไม่พูดเรื่องนี้ไม่ได้นะคะเป็นกระแสที่ทั่วโลกเนี่ยกำลังจับตามองเลยนะคะสำหรับผู้นำคนใหม่ของอังกฤษก็คือ Rishi Sunak นะคะถ้าจำกันได้เนี่ยเขาคนนี้คือคนที่เป็นผู้ท้าชิงโค้งสุดท้ายกับลิซ ทรัสครั้งที่ผ่านมา แต่ว่าตอนนั้นเองนโยบายในการหาเสียงของลิซ ทรัสนั้นน่าจะโดนใจสสพรรคคอนเซอร์เวทีฟนะคะก็ทำให้ลิซ ทรัสนั้นได้ขึ้นเป็นผู้นำของอังกฤษเพียงเวลาเพียงแค่ 45 วันเท่านั้น หลังจากนั้นมาค่ะทางด้านของสสพรรคคอนเซอร์เวทีฟนะคะก็ต้องมีการคัดเลือกคนที่จะมาท้าชิงนะเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่แล้วก็ขึ้นเป็นผู้นำอังกฤษคนใหม่ก่อนหน้านี้ก่อนที่ Rishi Sunak จะได้ตำแหน่งนี้มาเนี่ยนะคะมีผู้ท้าชิงอยู่ 3 คน มี Rishi Sunak นะคะแล้วก็มีเพนนีมอร์ดอนนะคะแล้วก็รวมไปถึงบอริสจอนสันที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านั้นว่าเขาเนี่ยตั้งใจที่จะกลับมาที่อังกฤษเพื่อที่จะมาลงท้าชิงกับการเป็นหัวหน้าพรรคคอนเซอร์เวทีฟแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ได้มีการถอนตัวออกไปเหมือนกับเพนนีมอร์ดอนนะคะที่ถอนตัวแบบนาทีสุดท้ายทำให้ Rishi Sunak นั้นได้เป็นผู้นำพรรคคอนเซอร์เวทีฟแล้วก็เป็นผู้นำของอังกฤษคนใหม่แล้วก็เป็นคนที่มีเชื้อสายเอเชียนะเป็นชาวอินเดียนะถือว่าเป็นคนแรกของอังกฤษเลยนะคะเล่าให้ฟังก่อน Rishi Sunak เนี่ยนะคะเขาบอกว่ามีครอบครัวเนี่ยพื้นเพเนี่ยก็คือเป็นคนชาวอินเดียเป็นเชื้อสายฮินดูนะเดินทางอพยพมาเนี่ยมาอยู่ที่อังกฤษแต่ว่าตัวของ Rishi Sunak เองเนี่ยก็เกิดที่อังกฤษนะคะเรื่องของการเรียนการศึกษาเรื่องของปรัชญาเรื่องของการเมืองที่มหาวิทยาลัยออกฟอร์ดแล้วก็ไปเรียนต่อปริญญาโทเนี่ยที่อเมริกาตอนนั้นเองหลังจากที่เขาศึกษาได้เรียนรู้เรื่องของธุรกิจเรื่องของการเมืองเรื่องของปรัชญาแล้วก็กลับมาทำงานที่อังกฤษนะคะแล้วก็เดินทางเข้าสู่เส้นทางแวดวงการเมืองเริ่มต้นเลยเนี่ยนะคะเขาก็ได้รับตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศในสมัยของเทเรซาเมย์ที่เป็นผู้นำของอังกฤษแล้วหลังจากนั้นมานะคะก็ได้มาปรับเปลี่ยนตำแหน่งเนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในยุคของบอริสจอนสันและเขาคนนี้แหละค่ะที่มีเรื่องอื้อฉาวของบอริสจอนสันปุ๊บเนี่ยเขาประกาศลาออกจากตำแหน่งทันทีนะคะก็ทำให้มีรัฐมนตรีหลายคนลาออกเช่นเดียวกันจนเป็นที่มาของการคัดเลือกหัวหน้าหรือว่าผู้นำของพรรคคอนเซอร์เวทีฟคนใหม่แต่ว่าภารกิจต่างๆที่ท้าทายทางด้านของ Rishi Sunak เนี่ยก็คือเรื่องของเศรษฐกิจที่อังกฤษอย่างที่เราทราบกันดีว่าตอนนี้เนี่ยอังกฤษทั้งปัญหาค่าครองชีพทั้งเรื่องของอัตราเงินเฟ้อเรื่องของวิกฤตพลังงานเองก็ตามเนี่ยทำให้เขาต้องมารับหน้าที่ตรงนี้ว่าจะมีการพลิกฟื้นเรื่องของเศรษฐกิจของอังกฤษอย่างไรปัญหาสำคัญสำคัญเลยนะคะเรื่องของปากท้องประชาชนคนทั่วไปของคนอังกฤษก็ยังมองว่าตอนนี้เนี่ยวิกฤตมันไม่ได้ดีขึ้นแล้วมีการเรียกร้องว่าอยากที่จะให้มีการจัดการการเลือกตั้งทั่วไปเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราได้คนที่อยู่ในพรรคคอนเซอร์เวทีฟซึ่งเป็นพรรครัฐบาลมาโดยตลอดแล้วการคัดเลือกเนี่ยก็มาจากจำนวนสสที่อยู่ในพรรคคอนเซอร์เวทีฟนะคะเดี๋ยวต้องมาดูว่าหลังจากนี้ไปนโยบายต่างๆของการคลังเรื่องของการเงินการดูแลเศรษฐกิจของอังกฤษนั้น Rishi Sunak จะมีการจัดการยังไง เพราะว่าผลงานโดดเด่นของเขาเนี่ยในช่วงของมีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 เขาสามารถที่จะทำให้อังกฤษนั้นฝ่าฟันวิกฤตตรงนั้นมาได้ จากการกู้ยืมเงินมาแล้วก็มาทำให้สถานการณ์ในอังกฤษนั้นพลิกฟื้นคืนขึ้นมา อันนี้แหละค่ะเป็นที่น่าจับตามองมากนะคะเพราะว่าการที่มารับตำแหน่งในช่วงนี้เป็นช่วงรอยต่อแบบนี้ว่าเศรษฐกิจของอังกฤษนั้นจะถดถอย หรือว่าจะเดินหน้าต่อไป Rishi Sunak นั้นจะทำได้หรือไม่ค่ะ และนี่คือเมาเล่าข่าวนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะคะ